สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะฮะ บุ๊คเซอร์วิสครบครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอด สีดำฮะ สีสันไร้ริ้วรอยฮะ สวยๆเลยครับ ภายในสวยๆนะกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะหนังคนขับปรับไฟฟ้าครับ เบาะสภาพสวยเลยฮะ ไม่ขาดไม่แตก สีดี เป็นเบาะสีแดงนะฮะ ดูดีครับ ทรงดูหรูสปอร์ต จอกล้องถอยพร้อมครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์ หกหมื่นกิโลเมตรนะครับ แผงแผงประตูสวยๆแล้ว เบาะคนนั่งก็สวยสะอาดครับ ไม่โทรมครับ ใหม่กริบครับผม อ่า มีแอร์ตอนหลังนะฮะ ผ้าหลังคาก็สวยๆเลยครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ เดิมสนิทครับ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับ เม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบ ซอกเดิมทุกจุดครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆฮะ ฝากระโปรงเดิมๆ เป็นอาร์คคมๆฮะ น็อตไม่มีขยับ ซอกเดิมทุกจุด เครื่องเกียร์ปกตินิ่งๆเงียบๆเลยครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า